มันนักไอ้
มันมาจะใต้ตรงเกิน มันทะลุกันเนี่ย
ครับ
ลมมันตี
ยิง เห็นแล้วหัวเราะอะไรเดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวเอาให้ดู
สีตัน
นุกเลยนุกเลย
สีตัน อะไรก็ได้
ตัวอย่างดำเลยพี่ที่มาโอ้ย ไม่เล็กกว่าตัวนั้นเลยแหละหลังดำมาเลย ยิกมาตามมาถึงหน้าเรือเนี่ย
ไม่ ต้องมาไม่ต้องอะไร
ปัดได้เลยไม่ใหญ่
มาได้
แต่พอกินใจแล้ว
ไม่กับ
ตีบัตรกันเลย
มือ
มาตีนั่งในบ้าน มาตัดตรงนั้นนี่เด็ดดิ
ใกล้ๆ
จับ
เมื่อกี้ตามถึงหน้าเรือเลยพี่กันไปประมาณ10 เมตรได้ เห็นตัวเลยก็เราอยู่ข้างบนเราเห็นเลย เฮีย ไม่ใช่เล้งอ่ะอาจจะเป็นสากก็ได้ตะกี้เนี่ยดำปื้อมาเลยแต่ตัวมัน ตรงดำๆที่ไว้ใหญ่ สโลแล้วตะกี้แม่งกลับหัวแม่งไม่กิน
ตายกับน้ำมันไม้กุ้งตายไม่หยุดเลย น่าตายกับน้ำมัน
หมอมันตาย
อุ้ยโดน
โดนแล้ว เห็นยัง
โดนแล้ว
โดนแล้ว นั่นแหละผมบอกแล้วอยู่ตรงนั้นแหละ บน เออ
มันย่อนลงมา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 ต้องกันมาได้ก่อนลงมาลงมาลงมาต้องกันมาก่อน
ส่งเลยส่งเลย
เจอกูหน่อย
เอาไป
บอกแล้ว
เอาเลย
เอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อน
ไป
เดี๋ยว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จุดนี้อ่ะ
เอาเลยไปเลยไปเลยเย็นเย็น
นี่เกี่ยวข้อนี่เลย
นิ่มนิ่มนิ่มไป
เรารีบ
ระวังฟันกันนะ ไปเลยเดินไปข้างนู้นเลย
เดี๋ยวนะถอยหน่อยพี่ถอยหน่อย
อยู่บนใต้หม้ออยู่บนใต้หม้ออยู่บนใต้หม้ออยู่บนใต้ฮะไปเลยเห็นไหมไปเลย
เดินเดินเดิน
เดี๋ยว
ระวังสายระวังสาย
มาทำนี่มาเนี่ย
ตัวเดียวไหม
ตัวเดียวไหม
ไม่พูดก่อน
ยุ่งไม่ได้มาด้วย
ตัวเดียวเป็นกันพืชตัวเดียว
เก็บแค่ไหนทำไมเขามาเก็บก่อน
เอาของมาเอาของมา
นี่ของผมเห็นแล้ว
เอาก่อนนะขั้นนั้นเอาก่อนนะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเค
โอ้โห
ตาข้างนี้ออกผมเลี้ยงตา
เอาก่อนนะขั้นเดียว
กระสายกู
ไม่เก็บเลย
นี่ยกมายกมา
เก็บเอาเก็บ
ออกก่อนออกก่อนออกก่อน
สุดยอดมากครับ
ขอมาขอมา
ตัวนู้นใหญ่กว่าตัวนู้นใหญ่กว่า
อย่าดูเลยเดินไม่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะยังไม่ปลดนะยังไม่ปลดนะ
อย่าย้อนอย่าย้อนเย็นเย็นเยอะอยู่นี่
ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่กว่า
พอนำเรือมันกินเลยได้
บอกกัน
เอาพอๆกันพอๆกัน
ยก
อย่ายกอย่ายกยก
มันบัดเยอะ
ยกขึ้นมา
เอา
ใจเย็นใจเย็น
เรียบร้อยครับ
ดีดี
สุดยอด
ใต้ลูกกูไป
สุดยอดครับกินทีเดียว2ตัวเลยนะครับ ตัวนี้เป็นกินเหยื่อเนี่ยเหยื่อรอเดียนะครับรอเดียรัวนะครับของพี่เดียนะครับ เป็นเหยื่อแคสนะครับตัวนี้
สุดยอดครับสุดยอดครับอันนี้ยากุซ่าครับผม
ยากุซ่านะครับ
มือ
สุดยอดมาก
เอา
เจ้าเราปากกินเลย